รุ่นที่ใช้แล้วไม่อยากขายคือรุ่นไหนลูกค้า ก็ต้องนี่เลย Isuzu Mu-X นั่นเองนะคะ เป็นรุ่นที่โหบอกเลยว่าต่างจังหวัดในกรุงเทพ ลูกค้าใช้ยาวใช้นานเพราะอะไร วันนี้เดี๋ยวการจะพามาดูคันนี้เลยนะคะ รุ่นท็อปออปชั่นเต็มนะคะ และเป็นปีใหม่ไมล์น้อยไมล์หลักหมื่น วันนี้ได้มาแล้วนะคะสำหรับคันนี้เลยใครอยากดูเดี๋ยวพาไปดูรูปพรีวิวภายในภายนอกกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by ของการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้บอกเลยว่าเด็ดมากสำหรับลูกค้า ที่ติดตามในไลฟ์กันนะคะ บอกเลยว่าทักกันมาเยอะมากว่าคุณการ Isuzu Mu-X รีวิวหรือยังอยากจะดูคันนี้ เพราะว่าหารุ่นนี้อยู่ในตลาดสวยๆมันน้อยนะคะ วันนี้การมาแล้วไมล์หลักหมื่นสวยมากนะคะ เป็นรุ่นนะคะ Isuzu Mu-X นะคะ สามจุดศูนย์ Ultimate นั่นเอง คันนี้จะเป็นตัวท็อปขับสองนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง กันเลย ต้องบอกก่อนนะคะ ลูกค้าว่านะคะ ถ้าลูกค้าจะเล่นเนี่ย การแนะนำเล่น สามจุดศูนย์ ไปเลย เพราะลูกค้าหลายท่านจะเข้าใจผิดว่า เฮ้ย หนึ่งจุดเก้า เนี่ยจะประหยัดกว่า สามจุดศูนย์ การต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าวิ่งระยะไกลนะคะ สามจุดศูนย์ ประหยัดกว่าอีกนะ เพราะอะไร เพราะว่านะคะ รถนะคะ เขาวิ่งอย่างนี่นิ่งๆไปเลย แต่ถ้า หนึ่งจุดเก้า เวลาเราจะแซงเราต้องเหยียบคันเร่งใช่ไหมลูกค้าแบบอืดแล้วก็แซงนั่นแหละค่ะทำให้กินน้ำมันนะคะ หรือเวลาขึ้นเขาหรืออะไรนะคะ ขึ้นเนินนั่นแหละค่ะ ตัวกินน้ำมันของ หนึ่งจุดเก้า เลยนะคะ และลูกค้าจะสังเกต หนึ่งจุดเก้า ลูกค้าเอาไปติดคันเร่งไฟฟ้ากันเยอะมาก เพราะว่ามันเหยียบไม่ค่อยออกนั่นเองนะคะ การถึงได้บอกว่าวันนี้โอกาสมาแล้วลูกค้า สามจุดศูนย์ ของเราในราคาที่ดีมากๆนะคะ วันนี้มาแล้ว และเดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันเลยว่าคันนี้จะสวยขนาดไหนเข้ามาดูเลยค่ะ นี่เลยโฉมนี้บอกเลยว่าออปชั่นเขาให้มาเต็มมากๆนะคะ Isuzu Mu-X แล้วเขาดีไซน์สวย ถ้าวัดกับรุ่นเก่านะ รุ่นเดิมเนี่ย รุ่นเก่าก่อนหน้านี้เขาจะบอกเลยว่า โอ้โห Isuzu Mu-X ไม่ให้ออปชั่นอะไรเลย ผู้บริหารการว่าเขาต้องแบบ อยากให้ปังแน่เลยเนาะฟังมานานว่าโอ๊ยใครบอกว่า MU-X ไม่ให้ออปชันวันนี้ฉันให้แล้วจ้า แล้วให้มาเต็มจริงๆนะคะ นี่ ดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวลูกค้าดู อันนี้การต้องบอกเลยว่าเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนั่นเองนะคะ มาแล้วนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันออปชันนี้ และกระจังหน้านะคะ ลายตัวท็อปนั่นเองนะคะ นี่ไฟโฉบเฉี่ยวนะ การมองว่ารุ่นนี้เขาดีไซน์มาได้ดีนะคะ และคันนี้สีอะไรสีอะไรลูกค้า สีขาวนั่นเองที่ทุกคนตามหานะคะ บอกเลยว่าวันนี้มาแล้วและคันนี้การให้ความสวยของสีไปเลย เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สะเก็ดหินคือน้อยมากๆนะคะ สีสวยมากนี่ไล่มาเลย ตัวแม็กพอเป็นตัวท็อปนะคะ เขาจะได้แม็ก two-tone นะคะ นี่เทาดำสลับกับโครเมียมนะคะ คันนี้สวยมากนะคะ ส่วน ส่วนยางนะคะจะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง Bridgestone นั่นเองนะคะ นี่เลยบอกเลยใครอยากได้นะคะ ต้องรีบต้องไว Isuzu MU-X ลูกค้าจะเห็นเลยว่าในตลาดมีเยอะแต่คนไม่ค่อยขายนะลูกค้าเพราะอะไร เพราะมันใช้ดีมาก มันค่อนข้างอึดทน แล้วมันใช้ได้นานนะคะ ไม่มีปัญหาจุกจิกการถึงได้บอกไงคะว่าทำไมในตลาดมือสอง Isuzu MU-X นะคะไม่แทบไม่ค่อยจะมีเลยนะคะ ที่ไมล์น้อยหลักหมื่นนะเออไมล์หลักแสนไม่พูดถึงนะลูกค้า ไมล์น้อยหลักหมื่นรถบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ และกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว และเขาให้มาแล้วนะลูกค้า ระบบเตือนจุดอับสายตาหรือว่า บี เอส เอ็ม นั่นเอง ระบบนี้นะคะ เวลาเราขับไปนะคะ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ถ้ามีรถอยู่ข้างๆหรือของอยู่ข้างๆมันจะดังเลยค่ะ แล้วก็ไฟกระพริบสีส้ม ตืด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 อันนี้บอกเลยนะว่าช่วยในการขับขี่เราได้เป็นอย่างดีนะคะ บางทีเราเผลอๆเม่อๆเนาะลูกค้า อันนี้ช่วยเตือนสติได้เลยนะคะ และกันศาสตร์มีมาให้ครบแล้ว นี่ไล่มาดูเลย เป็นระบบ push start แล้วนะลูกค้า สวยมากนะคะ คันนี้นะคะ ใครอยากได้นะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้นะคะ ไม่ว่าจะเหนือใต้ออกตกหรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้บอกเลย อยากจะวิดีโอคอลดูก็ได้ หรือดูวิดีโอนี้ได้เลย การจะรีวิวให้แบบหนำใจเลยนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กล้องหลัง นี่ทะเบียน เป็นไงลูกค้าสวยไหมหกห้าเจ็ดสี่นี่เอาไปเรียงกันเองนะลูกค้า <laughs> นี่ทะเบียนสวยเลย แล้วได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนั่นเองนะคะ นี่เปิดมาสวยมากกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะ แล้วก็นี่การให้ดูเลยนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คคันนี้อย่างที่บอกค่ะ จะเป็นตัวท็อปนะคะ สีขาวนะคะ ที่ ป้ายแดงเนี่ยตอนออกป้ายแดงเหมือนจะต้องเพิ่มเงินด้วยเนาะอันเนี้ยการการว่าต้องเพิ่มเงิน เพราะว่าปกติเนี่ยสีขาวทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยดีกว่าจะต้องเพิ่มเงินอยู่แล้วนะคะ และภายในอ่าการให้กล้องแพนภายในเลยนะคะ ภายในสวยมากคันนี้นะคะ ภายในถ้าเป็นตัวท็อปจะได้ภายในสีน้ำตาลสุดหรูเลยค่ะ อันนี้นะน่าจะเป็นเบาะ Coolmax เนาะอันนี้คือเบาะนิ่มมาก เดี๋ยวการจะพาไปดูภายใน แล้วเวลาพับก็พับง่ายนะคะ คือ MU-X พับเรียบไปเลยนะคะ ลูกค้า และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่า บอกเลยว่าคันนี้ภายในสวยมาก ออปชั่นจัดเต็มอ่าปิดประตูไฟฟ้าให้ดูก่อนนี่เพราะว่าออปชันนี้นะคะ ฝาท้ายไฟฟ้ากว่าเขาจะมาก็คือรุ่นนี้เลยนะคะ ต้องโชว์ให้เขาซะหน่อยนะคะสำหรับ Isuzu MU-X ไปดูภายในกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือภายใน โหถ้าถามการการว่าหรูเลยนะอ๋อเนี่ยเขาทำมาได้ดี แล้วก็กุญแจสวยนะลูกค้าออกแบบกุญแจมาได้สวยเลยนะคะ อันนี้คือการว่าดูเท่อย่างกุญแจรุ่นนี้ทำได้ดีนะคะ เป็นระบบ push start เหยียบเบรกกด push start ได้เลยโอ้เสียงเงียบนะคะ เสียงดีเลยนะคะคันนี้แล้วเบาะอยากโชว์ลูกค้า เป็นเบาะแบบสวยมากนะคะ เป็นสีน้ำตาล Coolmax นี่เขาเขียนเลย Coolmax นะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะไม่รู้เลยเขียนให้เลยนะคะ และนิ่มมาก หนังคือนิ่มจริงนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วย และตรงประตูลูกค้าดูเขาไม่ใช่โครเมียมนะจ๊ะ อันนี้เขาเรียกว่า rose gold นั่นเอง โอ้โห นี่ใช้สี rose gold มาตัดนะคะ น้อยรุ่นนะที่จะใช้นะ อ่า อันนี้แล้วก็ได้แอร์แบ็กคู่หน้า ตรงนี้ไฟฉุกเฉินนะ เออ อันนี้แอบแปลกนะ ตอนแรกการนึกว่าเป็นเก๊ะ อ๋อ ไฟฉุกเฉินเขาไว้ตรงนี้นะคะ ลูกค้า เออ อันนี้ อันนี้แอบนิดนึง อ่า นี่ค่ะ แล้วในส่วนของอันนี้ก็จะมี Navigator ด้วยหรือระบบนำทางนะคะ มีทั้งหมดเลยเชื่อมต่อบลูทูธก็มีนะคะ นี่เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็เนนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็แอร์นี่การให้ดูช่วงแอร์เลยนะคะ แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายแยกขวาแล้ว ข้างหลังก็มีแอร์นะคะ ก็คือแยกซ้ายแยกขวาแยกหลังทั้งหมดเลยนะคะ นี่ในส่วนของนี่เกียร์สวยมากลูกค้า เขาดีไซน์ตรงนี้ได้หรูนะ ลูกค้าดูเอาหนังมาเล่นนี่แล้วก็เป็นลายโครเมียมนะคะ เป็นนี่เลยเขาเรียกว่าเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะคะ อ่านี่ park sensor auto start stop มีทั้งหมดเลย ออปชั่นคือพอให้มาทีนี้ให้ไม่กักเลยนะ บอกเลยว่า โอ้โห ให้ให้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ถ้าสำหรับรุ่นนี้ คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าไมล์น้อยมาก เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ และพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction เลยลูกค้า ดีไซน์สวยมาก หรูมาก และก็มาแล้วนะคะ ระบบ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะคะสำหรับตัว Mu X มีแล้วนะคะ เกียร์ Paddle Shift นะคะ ระบบ Push Start แล้วก็นะคะ นี่อุปกรณ์การใช้งานนะคะ เอกสารคือครบมาก นี่การให้ดูเลยนะคะ คู่มือ โอ้โห ใหญ่มากนะคะ พอเป็น All New แล้วคู่มือลูกค้า <laughs> อ่าอ่านกันได้เลยนะคะ คู่มือการใช้งานนะคะ เขาบอกทุกอย่างเลยแล้วก็คู่มือการใช้งานหน้าจอ Book Service สมุดรับประกันนะคะ อย่างคันนี้เนี่ยเข้าศูนย์ตลอดจริงๆนะคะ นี่ดูแลศูนย์แล้วอ่าเดี๋ยวการเปิดอันนี้ดีกว่า นี่นี่ใบอันนี้ดีกว่านะคะ ใบอันนี้ก็คือเพิ่งจะเข้า อ๋อ นี่ไงลูกค้า เพิ่งจะเข้ามานะคะ นี่ นี่นะคะ เข้ารับบริการนะคะ ก็คือดูแลเข้าศูนย์นะคะ ก็คือทุกระยะเลย อันนี้มีใบของ Isuzu ให้ตลอดเลยนะคะ แล้วนี่สวยมาก ถึงได้บอกว่าเวลาเขาทำเขาทำถึงจริงๆนะคะสำหรับ Isuzu Mu X แล้วนะคะ แอร์อย่างที่บอกนี่ไม่ร้อนแน่นอน เพราะว่ามีแอร์ทั้ง สาม ตอนนะลูกค้า ตอนหน้าตอนกลางตอนท้าย แล้วเวลาที่จะเข้าแถวที่ สาม นี่แค่นี้เองมันจะกระเด้งง่ายมาก อันนี้ง่ายเลยนะคะ นี่เวลาถ้าลูกค้าจะเข้าแถวที่ สาม คือง่ายมากนะคะ และการต้องบอกก่อนว่าเบาะจะเป็นเบาะ Coolmax ทุกที่นั่ง แล้ว Isuzu ข้อดีของเขานะคะ Mu X ก็คือเบาะแถวสุดท้ายเขาทำได้ดี ลูกค้าเห็นไหมคะ เขาจะทำเป็นสูงขึ้นมาเพื่อรองรับหลังทั้งหลังของเราอ่าไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นนะ แบรนด์อื่นนี่คือครึ่งหนึ่งเองอ่าแต่แบรนด์นี้เนี่ยคือให้แบบว่าเบาะทรงค่อนข้างยาว อันนี้การบอกเลยว่ายาวจริงนะคะ ตรงนี้ไว้แบบแก้วน้ำอะไรได้ทั้งหมดนะคะ และพรมลูกค้าไม่ใช่อันนี้นะ การต้องบอกก่อนพอดีรถเข้าใหม่นะคะ การสั่งตัดให้แล้วนะ วันที่ลูกค้ามาดูจริง หรือวันออกรถได้พรมใหม่ ห้า ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ พรมใหม่เลย การสั่งตัดแล้วแต่มาพรุ่งนี้เนาะ แต่รีวิวต้องรีวิววันนี้เพราะว่าลูกค้าอยากดูจริงๆ และนี่ให้ดูเลยเนาะสวย แล้วลูกค้าคิดดูถ้าพับอีกเบาะหนึ่งมันจะกลายเป็นโอ้โหไว้ของได้ยาวเลยนะคะ อันนี้คือข้อดีนั่นเอง นี่เรายกแค่นี้เอง หรืออยากจะปรับนอนเอนนี่ได้ถึงระดับนี้เลยนะคะ บอกเลยว่า นั่งข้างหลังแถวที่สองก็สบาย แถวที่สามก็สบาย แล้วเวลาขึ้นง่ายนะคะ พอเขามีที่จับอันนี้ อันนี้กล้าบอกเลยรถควรมีนะ เพราะว่าเวลาเราขึ้นอ่ะมันจะง่ายมาก ลูกค้าคิดดูถ้าไม่มีที่จับอันนี้นะ หัวหมอนบอกเลยไปแน่นอน เพราะเราจะต้องจับหัวหมอนในการพยุงตัวขึ้น อันนี้ต้องมีนะ บอกบอกใครบอกผู้ผลิต <laughs> บอกใครดี นี่ โหนั่งสบายมาก เบาะนิ่มมากลูกค้า แล้วตรงนี้ชอบมากนะคะ เขาจะเอาไว้เกี่ยว เกี่ยวถุงพลาสติก <laughs> เกี่ยวอะไรดี อ่าอันนี้แล้วลำโพงนะคะ คืออยู่ตรงนี้ทั้งหมด อันนี้ดีเลย และลูกค้าดูนี่ชาร์จแบตอ่ามาเป็นปลั๊กไฟบ้านเลยนะ นี่ แล้วก็เป็นสาย ยู เอส บี นะคะ มีให้ทั้งหมดนะ ลูกค้าจะชาร์จแบบไหนได้เลยจะเป็นโน้ตบุ๊ก iPad อะไรได้ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้นี่ไว้ชากาแฟ ได้เลยนะคะ นี่เลยไว้ชากาแฟ นี่ไว้ของได้เลยนะ ลูกค้าเอออันนี้เขาทำมาทำมาดี ไว้มือถือยังได้เลย แล้วก็ถ้าชากาแฟเราก็ดึงออกมา แต่ถ้าเราไม่กินชากาแฟ เฮ้ยอันนี้อันนี้ดี เพราะว่ารุ่นอื่นไม่มีนะ รุ่นอื่นจะเป็นไว้ชากาแฟแค่นั้นเอง อันนี้ถ้าเราไว้มือถือลูกค้าลองคิดดูดิ นี่ไว้นี่เล่นวางมือถือ เฮ้ยเอออันนี้ตอบโจทย์ อันนี้ดี อันนี้ดีนะคะ แล้วลูกค้าการต้องบอกไหมคะว่ามันเหมาะกับใคร โอ้โห การบอกเลยว่าทุกคนในครอบครัวจริงๆ ครอบครัวเล็กนะคะ เป็นแฟนกันชอบเที่ยว การบอกเลยเหมาะ หรือจะเป็นครอบครัวใหญ่พ่อแม่ลูก มีคุณตาคุณยาย การบอกเลยโหสบายนะคะ ยิ่งต่างจังหวัดนะคะ การบอกเลยว่าศูนย์บริการไม่ต้องห่วงทั่วประเทศจริงๆ หรือจะเข้าศูนย์เข้าเขาเรียก บี Quick หรือเข้าที่อื่นได้เลยนะคะ ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ไหนได้เลย บอกเลยว่ามันเหมาะมันสมมากๆ คันนี้นะคะ ใครอยากได้รถ แต่ก่อนต้องบอกว่า อ่าออปชันไม่เยอะเนาะแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่า ใครอยากได้รถออปชั่นดี ดีไซน์สวย ภายในสวยนะคะ แล้วก็อึดถึกทนจะเป็นรุ่นไหนล่ะลูกค้าก็ต้องรุ่น Isuzu Mu-X นี่เองนะคะ เป็นไงลูกค้าภายในสวยไหมเนาะ คือการบอกเลยว่าสีภายในสวยมาก คืออยากให้กล้องวนอีกสักหนึ่งรอบไหมลูกค้า คือจะเห็นเลยว่า คือมันสวยจริงอ่ะอยากอยากให้ลูกค้าดูจริงๆ เพราะว่ามันสวยมากนะคะ ด้วยลายเบาะนะคะ ด้วยออปชันด้วยการดีไซน์ของเขา การมองว่าถือว่า success เลยนะ ถือว่าดี อันนี้บอกเลยชมเลยนะคะ สวยมากจริงอ่าอยากดูห้องเครื่องกันไหมคะ ลูกค้าว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือห้องเครื่อง อันนี้การสตาร์ทให้ฟังเสียงเลยนะคะ เสียงเงียบมากนะคะ แล้วตัวเครื่องนิ่งมาก อันนี้การรีวิวมาเป็นโอ้โหน่าจะชั่วโมงแล้วนะคะ ถ่ายคลิปสั้นคลิปยาว แล้วบอกเลยว่าเครื่อง สามจุดศูนย์ ไม่กินน้ำมันแน่นอนนะคะ แล้วดูแลง่ายด้วยนะคะสำหรับเครื่องตัวนี้ แล้วตรงนี้ต้องมีนะคะ ลูกค้านี่ไม่นั้นนี่จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะ อันนี้ยังโอ้โหพลาสติกยังอยู่อยู่เลยนะคะ เขาจะบอกหมดเลยเลขเครื่องเลขตัวถังนะคะ ต้องมีและการไล่ให้ดูเลยคันนี้นี่ตัวน็อตฝากระโปรงนะคะนี่การให้ดูเลย แล้วก็รูกลมๆเม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะ อยู่ทุกจุดนะคะ คันนี้คือถึงได้บอกว่าใครกำลังมองหานะคะ โหให้ไวเลยนะคะ สวยจริงคันนี้นะคะ แล้วใครอยากได้นะคะ บอกเลยวันนี้ นี่การมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นยังไงคะ การพาไปดูมาแล้วภายในภายนอกห้องเครื่องบอกเลยว่าสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่ โอ้โห ต้องรีบต้องไวเลยนะคะ และวันนี้นะคะ ตัวท็อปขับสอง รุ่น Ultimate นะคะ สามจุดศูนย์ Ultimate ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ออปชั่นเยอะมาก และวันนี้นะคะ การจะขายเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้น ถูกมากลูกค้า ราคาลงจากป้ายแดงน่าจะประมาณ ห้าหก แสนแล้วนั่นเอง เยอะมากนะ การถึงได้บอกว่าเยอะมากนะลูกค้า กับรถปีใหม่นะคะ ใหม่แค่นี้และได้สีขาวด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ การบอกเลยว่าซื้อสดร้านการไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะคะ น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด ประมาณนี้นะคะ สูงสุดได้ เจ็ด ปีเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกมาเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากเข้ามาดูง่ายมาก เข้ามาได้เลยร้านการนะคะ อยู่ตรงเส้นบางบัวทองติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ หาง่ายมากๆ หรือจะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะว่า ไลออนคาร์ รถมือสองการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่บอกคุณการอยู่ต่างจังหวัดอยากได้คันนี้ง่ายมากง่ายสุดๆนะคะ เพราะว่านะคะการบอกเลยนะคะ ลูกค้าโอ้โหติดติดต่อเรามาได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ หรือจะช่องทางไหนได้ทั้งหมดนะคะ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะลูกค้าเรานะคะจะมีน้องๆเซลล์หรือว่าพนักงานขายที่ได้รับการ train การอบรมมาอย่างดี น้องๆจะคุยกับลูกค้าบอกเลยว่าโอ้โห ลูกค้าจะชอบเลยนะคะ คือน้องๆเนี่ยจะแนะนำวิธีการถ้าซื้อสดนะคะ น้องจะบอกเลยว่าพี่ เงื่อนไขเป็นยังไงนะคะ และซื้อสดร้านเราก็ไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ บอกเลยถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการส่งรถให้ฟรี หรือถ้าจัดไฟแนนซ์นะคะ น้องๆก็จะแนะนำเลยค่ะว่าพี่คะพี่อาชีพอะไรใช่ไหมคะ แล้วก็นะคะจัดไฟแนนซ์แบบไหนคุยกับไฟแนนซ์แบบไหน และเราจะส่งไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัติก็อย่างที่บอกส่งฟรีนะคะ จะร้อยกิโลห้าร้อยกิโลพันกิโลเราก็ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน บอกเลยว่าช่วงนี้โอ้โหส่งไปเชียงใหม่บ่อยมากนะคะ หรือ อาทางใต้สุราษฎร์ก็ส่งไปบ่อยมากๆนะคะ ฟรีจริงๆ ไม่มีเก็บปลายทางนะลูกค้าอ่าไม่เหมือนไปไม่เหมือนสั่งของนะ อันนี้เราไม่มีเก็บปลายทางนะ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะ และก่อนที่การจะส่งการบอกเลย การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ ลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วอย่าลืม บอกเลย นานๆรุ่นนี้จะเข้ามาทีเล่นตัวท็อปไปเลยลูกค้านะสำหรับลูกค้าที่หาอยู่คุ้มค่าแน่นอน รถสวยไมล์น้อยออปชั่นเยอะนะคะ ไม่ตัดออปชั่นแล้วนะอ่า MU-X ไม่ตัดออปชั่นแล้วนะลูกค้าให้แบบ full option มาแล้วนะคะ คุ้มจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ